นิวตันนะครับนะสามเฟสสี่สายนะครับ ต่อมาข้อสี่สิบห้าครับ หลอดไฟฟ้าชนิดใดไม่ควรเปิดปิดบ่อยอ่าไม่ควรเปิดปิดบ่อย ข้อไหนครับ โอเคดื่มน้ำสักครู่นะครับ อ่า คืออะไรไม่ควรเปิดปิดบ่อย คือหลอดไฟเนี่ยมันไม่สมควรเปิดปิดบ่อยอยู่แล้วทุกหลอดนั่นแหละนะครับแต่ข้อไหนที่ ค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรเวลาในมันในการ warm บอร์ดเอ้ warm หลอดของมันเนี่ยเวลาเราเปิดเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลานานๆเนี่ย หลอดนั้นเนี่ยไม่ควรเปิดปิดบ่อย นะครับซึ่ง แอล อี ดี เนี่ยถ้าเปิดปิดมันก็ค่อนข้างชาร์จ ทันทีทันใดถูกต้องไหมก็ติดเร็วนะครับแสงจันทร์เนี่ย แสงจันทร์ใช่หรือไม่ แสงจันทร์เนี่ยก็คือพวกหลอดอะไรครับ หลอด ประหลอดประหลอดความดันไอสูงนะครับ ความดัน ไอสูงนะ นะครับ ถ้าเป็นของเหนี่ยวนำ ติดติดเลยไหมทังสเตนฮาโลเจน ฮาโลเจนนะครับ ฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องตอบอะไรครับที่มันค่อนข้างใช้เวลา warm บอร์ด warm บอร์ด ชาร์จบอร์ดไอ พวกนานๆเนี่ยใช้เวลานานก็ต้องเป็น หลอดแสงจันทร์ครับ อ่าหลอดแสงจันทร์นะครับ ต่อมาครับข้อสี่สิบหก ข้อใดไม่ใช่อุปกรณ์หลักของวงจรไฟฟ้า ไม่ใช่อุปกรณ์หลัก นะครับ ไม่ใช่อุปกรณ์หลักนะ อ่ะทีนี้ อธิบายเป็นวงจรเลยแล้วกันนะ อันนี้เป็นเป็นแหล่งจ่ายแรงดันเนาะก็จะมาเป็น อ่าถ้าเป็นหลอดไฟก็เป็นหลอดไฟเนาะเป็นโหลด ถูกไหมครับเป็นโหลด เราครบวงจรนะทีนี้เขาถามว่า ไม่ใช่อุปกรณ์หลัก หลอดไฟล่ะ ถ้าไม่มีหลอดไฟต้องมี ไฟจะติดไหมก็ไม่ติดแสดงว่ามันต้องจำเป็นถูกต้องไหม สายไฟล่ะถ้ามีแค่หลอดไม่มีสายไฟจะติดไหมมันก็ไม่ติด โคมไฟล่ะ ถ้าไม่มีโคมไฟไฟติดไหม อืม มันก็ติดนะนะครับงองูล่ะถ้าไม่มีสวิตช์ แล้วมันติดไหมถามมันก็ติดมันก็ติดถูกต้องไหมครับแต่ มันจะใช้อะไรล่ะเป็นการตัดตัดต่อเนี่ยตัดต่อเมื่อเราเลิกใช้งาน มันก็ต้องใช้สวิตช์แล้วถูกต้องไหมครับ ไอ อ่าฉะนั้นเนี่ย คิดว่านะถ้าเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ค่อยข้างจำเป็นเนี่ยก็ต้องเป็นคอควายครับโคมไฟนะแต่ ในเรื่องของ เอ่อเรื่องของส่องสว่างเนี่ยพวกโคมไฟเขาก็นำมาคิดนะ แต่โจทย์เขาแต่งมาแบบเนี้ยอ่ะสิ่งที่ไม่จำเป็นสุดแล้ว ก็โคมไฟครับอ่ะไม่มีโคมไฟก็ติดนะ นะครับ อ่ะต่อมาครับสี่สิบเจ็ด ความสว่างรอบอาคารเนี่ย มีค่าไม่น้อยกว่ากี่ลัก อ่า ตัวนี้นะครับอืมถ้านอกอาคารนะรอบรอบนอกเนี่ยมัน ผมดูค้นหาในในตารางเนี่ยมันก็จะเป็นเขาบอกว่า ประมาณห้าสิบเนี่ยก็ก็ได้ละห้าสิบลักนะครับ ฉะนั้น ผมขอตอบตัวที่มันใกล้เคียงที่สุดแล้วกันนะก็กอไก่ ใกล้เคียงห้าสิบสุดแล้วนะครับ รอบนอกนะครับ ตัวใกล้สุดแล้วกันนะครับข้อสี่สิบเจ็ดก็ตอบกอไก่หนึ่งร้อยลักนะครับ อ่ะข้อสี่สิบแปดครับ ฟักความส่องสว่างมีหน่วยคือข้อใดอ่ะข้อใดคือหน่วยของฟักล่ะ อันนี้เป็นเรื่องของ ส่องสว่างแล้วครับอ่ะส่องสว่างแล้ว หน่วยของฟักฟักก็คืออะไรครับ อ่าพูดง่ายๆก็คือพวก แหล่งกำเนิดของแสงอ่าแหล่งกำเนิดของแสง แหล่งกำเนิด ของแสง นะครับทีนี้ หน่วยของมันคืออะไรครับ ตอบ ลูเมนนะครับอ่าลูเมนแต่ถ้าเป็นพวก ความสว่างต่อพื้นที่ ต่อพื้นที่ อันนี้จะเป็นหน่วยเป็นเป็นลัก นะครับฉะนั้นเป็นฟักเนี่ยก็ต้องลูเมนนะครับ แคนเดล่าจะเป็นอะไรครับความเข้มของแสง นะครับโวลต์ก็ไม่ใช่แล้วอันนี้เป็นหน่วยของแรงดัน ไม่เกี่ยวนะครับ อ่ะต่อมาข้อสี่สิบครับเอ้ยสี่สิบเก้าขอไปนะครับสี่สิบเก้าก็ถามว่า สายเต้ารับควรใช้สายขนาดไม่ต่ำกว่าเท่าใด สายเต้ารับนะนะครับ อ่าข้อนี้เขากำหนดให้เท่าไหร่ครับล่าสุดเลยก็คือเบอร์ สองจุดห้า square มิลนะครับอันนี้เป็นสายเต้ารับนะนะครับ โอเคข้อนี้ก็ตอบงองูเบอร์ สองจุดห้า นะครับ ข้อห้าสิบครับ ระยะติดตั้งเต้ารับคือข้อใดอ่าระยะติดตั้งเต้ารับ ที่สูงจากพื้นเนี่ย ถามว่าอันนี้มันไม่มีไม่มีใน ตัวมาตรฐานไหมมันมันยังหาไม่เจอนะ แต่ที่เขากำหนดกันออกมาเนี่ยก็จะเป็น สามสิบนะสามสิบเซนวัดถึงจากพื้นถึงกลางบล็อกนะครับ จากพื้นถึงกลางบล็อกถึงกลางบล็อกนะครับข้อนี้ก็ตอบขอไข่ครับ ขอไข่นะ ขออภัยครับบางทีมีเสียงรบกวนนะครับ นะครับ โอเคนะครับ ต่อมาครับข้อห้าสิบเอ็ดครับ การดูแลรักษาโซลาร์เซลล์ข้อใดถูกต้อง ข้อใดถูกต้องครับ ตั้งไว้ที่ร่มหรือเปล่า ขอไข่ ล้างด้วยน้ำเช็ดทำความสะอาด คอควายดูดฝุ่นเป็นประจำ งองูวางตั้งฉากกับพื้นโซลาร์เซลล์เนี่ยการดูแลรักษาของมันเนี่ยนะครับถ้าเราตั้งตั้งไว้ร่มเนี่ยมันจะมีแสงให้มันทำงานไหมมันก็ไม่ใช่ถูกต้องไหมครับ ทำความสะอาดหรือเปล่า ดูดฝุ่นเป็นประจำ ตอนนี้ค่อนข้างเป็นไปได้ยากนะเพราะว่าอะไรครับมันเป็นสิ่งของที่ตั้งไว้กลางแจ้ง ถ้าเราทำเป็นประจำเนี่ยมันก็ต้อง อ่าไม่ไม่น่าเป็นไปได้นะครับตั้งฉากกับพื้นนี่ยิ่งไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยนะครับเพราะว่าอะไรครับ อ่ามันต้องการวางเนี่ย แผ่นโซลาร์เซลล์มันต้องไม่ตั้งฉากอยู่แล้วถูกต้องไหมครับฉะนั้นก็ต้องตอบขอไข่ครับ เช็ดด้วยน้ำทำความสะอาดเอาผ้าไปเช็ดมันนะครับ โอเคนะ ห้าสิบสองครับ อุปกรณ์ป้องกันมอเตอร์ อ่ะอุปกรณ์ป้องกันมอเตอร์เมื่อทำงานเกินพิกัด อ่านดีๆนะคำว่าเกินพิกัดไม่ใช่การ short circuit นะ มันไม่ได้การเกิดการ short circuit นะนะครับแต่ถ้า เกินพิกัดเนี่ยจะใช้เบรกเกอร์ไหมเอ้ยเบรกเกอร์จะทำงานไหม อืม เบรกเกอร์เนี่ยมันมันมันจะมา protect พวกการเกิดการ short circuit นะครับ short circuit นะ short circuit นะครับ นะจะได้เป็น drop out fuse พวกนี้จะเป็นของส่วนของแรงสูงแล้วนะครับ overload หรือ timer ข้อนี้ตอบ overload นะครับถ้าเป็นกรณีที่มอเตอร์ทำงานหนักๆเกินกำลังของมันเนี่ย overload นี่มันจะตัด การทำงานแต่ timer เป็นตัวตั้งเวลาไม่ใช่นะครับ อ่าต่อมาครับใกล้ใกล้จะถึงข้อหกสิบแล้ว นะข้อห้าสิบสามครับ ผู้ค้นพบการเหนี่ยวนำไฟฟ้าคือใครอ่าซึ่งผมอธิบายไปแล้วในข้อที่ผ่านมาถูกต้องไหม ผู้การเหนี่ยวนำเนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจาก ไมเคิลฟาราเดย์นะครับไมเคิลฟาราเดย์ นะครับ อ่ะ ต่อมาครับข้อห้าสิบสี่นะ กฎของคูลอมมา มีกฎของคูลอมได้นะครับ ข้อใดกล่าวผิด อ่ะเรามาดูก่อนกฎของคูลอมมันเป็นหน้าตาไง นะครับกฎของคูลอมก็คือ F เท่ากับ K คิว หนึ่ง คิว สอง ส่วน ด้วย R กำลังสองนะ นะครับอันนี้ก็คือส่วนของแรง แรง อันนี้ก็เป็นค่าคงตัวค่า K นะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นค่า ตัวประจุหนึ่ง สองนะตัวนี้ก็จะเป็นระยะห่าง ระหว่างตัวประจุ คิว หนึ่ง นะ คิว สอง นี่เป็นระยะห่างก็คือตัว R นะครับเขาถามว่าข้อใดผิด กอไก่ ขนาดของแรงระหว่างประจุไฟฟ้าทั้งสองเนี่ย มีค่าแปรผันตาม ขนาดประจุแต่ละตัว ของแรงนะครับของแรงเนี่ย มีค่าแปรผันตามประจุถูกต้องไหมถูกต้องนะมันอยู่ในส้น ขออภัยมันอยู่ในเส้นตรงเดียวกันนะครับ ถ้าตัวเก็บประจุเพิ่ม ค่าแรงมันก็เพิ่มนะครับสองขนาดของแรงระหว่างประจุทั้งสองเนี่ยแปรผกผันกับกำลังสอง ของระยะห่างระหว่างประจุทั้งสอง คำว่าแปรผกผันก็คือตัวเนี้ย แปรผกผันใช่ไหม ใช่นะครับแปรผกผันกับตัวระยะห่าง ขอควายทิศทางของแรงที่ประจุกระทำต่อกัน จะต้องอยู่ในแนวเส้นตรงเส้นตรงไหมครับเนี่ย แนวเส้นตรงนะ ฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่มีข้อผิด นะครับโอเคนะ ต่อไปครับข้อห้าสิบห้านะครับ อันนี้เป็นส่วนผสมของขดลวดความร้อนนะ ข้อนี้ขอไปผมจำโจทย์มาไม่ได้หมดนะมันมีสาม สามอย่างนี่แหละนะครับอืม ไม่รู้จะหาอะไรใส่ดีนะแต่มันมันมีสองข้อที่ หาในในในข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็จะเป็นมีอะไรครับ มีตัว นิกเกิลนะนะครับนิกเกิลโครเมียมนะครับอันนี้ตอบกอไก่ นะ ครับอันนี้ ขออภัยจริงๆผมจำโจทย์ ใช้ไม่ได้ไม่ไม่ไม่แม่นนะครับตัวนี้ เป็นข้อสอบจริงนะที่ นะครับที่จำมานะครับ ต่อมาครับข้อห้าสิบหกครับ การทดสอบ type test เนี่ยมีกี่ประเภท การทดสอบ type test ก็จะเป็นพวกอะไรครับ การทดสอบอะไรล่ะ มาตรฐานทางไฟฟ้านะครับมาตรฐานทางไฟฟ้าเช่นการ เช่นเป็นตู้สวิตช์บอร์ดเนี่ยก็มันก็จะมีการ ทดสอบพวกความเคล้นความ ค่า strength ต่างๆเนี่ยนะครับหรือค่าทดสอบการความนำทางไฟฟ้านะครับซึ่งตัวนี้เป็นการทดสอบของน่าจะเป็นของมอกนะมอกครับทีนี้เขาถามว่ามันมีกี่ประเภท ทุกข้อเนี่ยมีสองหมดสองประเภทเนี่ยทีนี้เขาเรียกว่าอะไรบ้างล่ะ นะครับข้อนี้นะครับตอบ ข้อคอควายครับ คือประเภทที่ ทำการทดสอบทั้งหมดและก็ อะไรครับ อ่า แบบทดสอบทั้งหมดก็คืออะไรครับตัว อ่าตัวย่อมันก็เป็นตัว พี ที เอ ตัวนี้ก็จะเป็น พี ที ที เอ นะครับเป็นการทดสอบของมาตรฐานของไฟฟ้านะครับ ต่อมาครับข้อห้าสิบเจ็ดครับ หน่วยการวัด มิเตอร์คือข้อใดอ่ามิเตอร์คืออะไรครับ ตัวที่วัดค่าค่า ไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็นหน่วยอะไรครับ เอ้โอ้เฉลยเลยนะเนี่ยโอ้ผมลืมเอาตัวตัวใช้ออก <laughs> ก็เฉลยเลยแล้วกันนะครับเป็นกิโลวัตต์ฮาวนะครับกิโลวัตต์ฮาวมิเตอร์ ก็คือค่าพลังงานไฟฟ้านะครับที่ใช้ไปในหนึ่งชั่วโมงนะครับ โอเคนะครับต่อมาข้อห้าสิบแปดครับ อ่ะก็ถามว่าอันนี้เป็นถามโจทย์ก่อนเมื่อเจอคนถูกกระแสไฟฟ้าดูดควรทำอย่างไรเป็นลำดับแรก อันนี้ในฐานะที่ เราเป็นช่างแล้วกันเราเป็นช่างเนาะเรามีความรู้ด้านไฟฟ้าเนี่ยเมื่อเจอเขาถูกไฟดูดเนี่ยเราต้องทำยังไงนะครับ อันนี้เป็นส่วนของในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้งานทางไฟฟ้านะครับการปฏิบัติงาน มันบางบางทีก็อยู่ในเรื่องของ การติดตั้งภายในอาคารนะครับ ทีนี้เมื่อเราเจอคนถูกไฟดูดเราต้องทำยังไงล่ะ ครับกอไก่นำส่งโรงพยาบาลเลยไหมขอไข่โทรแจ้งการไฟฟ้าคอควายตัดกระแสไฟฟ้า งองูทำการปฐมพยาบาล เบื้องต้นเลยนะครับเราต้องอะไรครับ ตอบ คอควายครับ ตัดกระแสไฟฟ้าก่อนอ่าตัดกระแสไฟฟ้าก่อน ค่อย อ่าจะปฐมพยาบาลเขาก็ได้ถ้าทำเป็นหรือจะโทรให้ อ่าโรงพยาบาลมารับ โอเคนะครับ ข้อห้าสิบเก้าครับใกล้และใกล้และ ข้อห้าสิบเก้าก็ถามว่าข้อใดมีค่ามากที่สุดอ่าอันนี้เป็นหน่วย เอส ไอ นะครับพวกมิลลิ ไมโคร จิกะเทระนะครับ ตัวไหนมากสุดล่ะมิลลินี่คือค่าเท่าไหร่ครับสิบยกกำลังลบ สาม ไมโครล่ะครับ ไมโครคือสิบยกกำลังลบ หก จิกะล่ะ จิกะล่ะครับ จิกะล่ะ อ่า ก็ไล่ไปก็เลยกิโล ไมโคร เดซิเซนติมิลลิไมโครนาโนนะครับไล่ไป ข้อนี้คือตอบอะไรครับ ตอบงองูนะนะครับ เมกะ จิกเมกะ จิกะเท่าไหร่วะเดี๋ยวผมจำ ไล่ไล่ไล่ก่อนไล่ก่อน เดซิเซนติมิลลิไมโครนาโน พิโก กิโล จิกะอ่าเก้าเก้าถูกต้องไหมครับ อ่าเก้านะ อ่าเทระก็สิบกำลังสิบสองนะ โอ้ ไม่ได้ไม่ได้ใช้นานนะนี่ลืมเกือบลืมไปแล้วขออภัยจริงๆนะครับอ่าข้อนี้ก็ตอบงองูนะนะครับเทระเทระนะครับ อ่าข้อหกสิบครับข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ถามว่า หน่วยงานใดนะฮะที่กำหนดมาตรฐานการติดตั้งไฟฟ้าสำหรับประเทศไทย อันนี้เป็นโจทย์ที่ผมเอามาเพิ่มเติมนะนะครับ นะหน่วยงานใดล่ะที่กำหนดมาตรฐาน ให้ ไฟฟ้าในการติดตั้งนะครับ กอไก่สภาเอ้ขออภัยสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยใน พระบรมราชูปถัมภ์ขอไข่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยคอควายนะครับสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือตัวมอกนะครับ หรืององู นะครับ มาตรฐาน ไอ อี ซี ถ้านะครับถ้ามาตรฐานการติดตั้งสำหรับประเทศไทยเนี่ยที่ เป็นคนกำหนดหน่วยงานที่เป็นคนกำหนดก็คือ อะไรครับวสทนะครับวสท แต่วสทเนี่ยก็บางบางอย่างเนี่ยก็ล้อพวกกฎเกณฑ์มาจาก ไอ อี ซี บ้าง มอกบ้างนะครับ นะแต่พวกไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยกฟผเนี่ยนะครับ อาจจะอยู่ในฝ่ายผลิตแล้ว นะครับ นะฉะนั้นเนี่ยหน่วยงานที่กำหนดเลยเนี่ยก็เป็นกไก่ครับสภาวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือวสท นะครับ โอเคไหมครับหกสิบข้อนะนะครับก็ ขอฝากติดตามนะครับทางเพจนะตามตามตามเพจนายช่างไฟฟ้าบายช่างวุฒิหรือช่อง YouTube นะครับฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนำข้อสอบมาให้เรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับผมมีกลุ่มติวฟรีนะในในในเพจนี่แหละนะครับมีลิงก์ให้อยู่นะครับก็ฝากพี่ๆเข้าไปกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดหรือข้อมูลใดไม่ตรงนะครับก็สามารถแนะนำกันได้นะครับไม่เป็นไรแชร์ความรู้กันก็ผมขอขอบคุณนะครับที่ มาแชร์ความรู้นะครับนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ ที่ต้องการเตรียมสอบนายช่างไฟฟ้าทุกสนามเลยนะไม่ว่าจะเป็นกองประปากรมชลประทานกรมทางหลวงนะครับหรือส่วนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับท้องถิ่นพวกนี้นะครับอ่ะก็จะเป็นแนวพวกนี้ ผมจะอัพโหลดลงเรื่อยๆให้ได้ชมกันนะครับ ก็ อ่ะสุดท้ายก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณครับ